สวัสดีค่ะ พบกับมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์อีกครั้งแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับ อี พี ที่แล้วสนุกสนานตื่นเต้นไหม ถ้ายังไม่หนำใจแล้วก็ไปกันค่ะ โรงเรียนประจำกับความลับในห้องใต้ดิน อี พี เจ็ด ชื่อว่าสิ่งที่ถูกปลุกขึ้น มิลินและดาวจะหนีจากห้องใต้ดินได้หรือไม่ แล้วจะได้ไปเจอกับตองหรือเปล่า ถ้ายังไงแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับมิลินด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปสืบหาตัวต๋องกันเลยดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ มิลินและดาววิ่งออกจากห้องใต้ดินด้วยหัวใจที่เต้นรัว เสียงแกรก แกรก ตามหลังยังคงติดอยู่ในหู พวกเธอหันไปมองรอบตัว แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นความเงียบและความมืดมิดที่แสนหวาดกลัว ราวกับว่าอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆ แต่พวกเธอก็ไม่เห็นมัน มันเป็นอะไรหรือเปล่า ดาวถามเสียงสั่นขณะจับมือมิลินแน่นขึ้น ไม่รู้ แต่มันต้องมีอะไรที่เราไม่เห็นแน่นอน มิลินตอบกลับอย่างมั่นใจ แต่ความกลัวในใจกลับไม่หายไป เมื่อพวกเธอก้าวออกจากห้องใต้ดินได้ไม่นาน เสียงแกรก แกรก ก็หยุดลง และทุกอย่างดูเหมือนจะสงบลงเช่นกัน ฝันร้ายที่ตื่นขึ้นแล้ว แต่ทันใดนั้นเอง พวกเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินมาจากหอชายฝั่งตรงข้าม ใครอะ ดาวถามเสียงเบาๆด้วยสายตาของเธอมองไปยังมุมมืด มิลินหันไปมอง และแทบจะไม่เชื่อสายตา สิ่งที่เห็นตรงหน้าคือร่างของรุ่นพี่ต๋องยืนอยู่ปลายทางของทางเดิน ร่างกายของเขาดูเหมือนไม่เหมือนคนเดิมเลย ดวงตาของต๋องไม่เหมือนที่เคยเป็น มันว่างเปล่าราวกับว่าไม่มีชีวิต พี่ต๋อง มิลินร้องเรียกชื่อเขาด้วยความตกใจ แต่รุ่นพี่ต๋องไม่ตอบ เขายิ้ม ยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของคนปกติ มิลินและดาวเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ พวกเธอหันกลับไปมองหน้ากัน และตัดสินใจวิ่งออกไปจากที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง แต่พอหันกลับไปอีกครั้ง รุ่นพี่ต๋องกลับหายไปอีกแล้ว เขาไปไหน ดาวถามเสียงดังด้วยความสับสน ไม่รู้แต่สิ่งนี้ไม่ใช่พี่ต๋องแน่ๆ มิลินตอบเสียงสั่น ก่อนจะเหลือบไปเห็นบางอย่างบนพื้น มันคือกระดาษบางแผ่นที่ดูเหมือนจะตกจากมือรุ่นพี่ต๋องเมื่อสักครู่นี้ มิลินก้มลงหยิบมันขึ้นมา และเมื่ออ่าน สิ่งที่เห็นทำให้ทั้งสองแทบจะไม่เชื่อสายตา นี่มันแผนที่ ดาวถามด้วยเสียงเบา เมื่อเห็นแผนที่ที่ถูกพับ ครึ่งอยู่ในมือของมิลิน มันคือแผนที่ของโรงเรียน แต่ทำไมถึงมีสัญลักษณ์แปลกๆอยู่ที่นี่ มิลินตั้งคำถามด้วยความสงสัย ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางความมืดและความเงียบอยู่รอบตัว จนพวกเธอรู้สึกได้บางสิ่งที่พวกเธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน มิลิน ฉัน ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ ดาวพูดเสียงเบาๆ ใจของเธอเต็มไปด้วยความกลัว อย่าหันไปมอง กลับมานี่ มิลินตะโกนเตือน ขณะที่ทั้งสองหันไปมองทางที่เดินมาจากห้องใต้ดิน แล้วทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้ง เสียงแกลก แกลก หายไป และทั้งสองได้ยินเสียงหัวเราะแหบแห้ง ดังมาจากที่มืดของโรงเรียน มันเริ่มแล้ว มิลินพูดเสียงเบา ขณะที่เธอรู้สึกได้ถึงลมเย็นที่มาสัมผัสตัวเธอ เงามืดที่พวกเขาเห็นคืออะไร และทำไมต๋องถึงไม่เหมือนเดิม มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนที่คิดไว้ เหมือนโรงเรียนนี้จะไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับใครเลย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะ ถ้าอยากรู้ว่าแผนที่นี้จะเชื่อมโยงอะไรกับการหายตัวไปของต๋อง และมิลินกับดาวจะเจอต๋องหรือไม่ ติดตามใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ที่แปดนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ